สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ มาเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้แล้วนะคะ เอ็มพามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ กับรถ Toyota Hilux Revo ค่ะ คันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูที่เราเรียกกัน 4 ประตูเตี้ยนะคะ แล้วคันนี้เป็นรถจดปี 2017 ค่ะ รอบคันนะคะ น้องจะมีริ้วรอยมีอะไรบ้างนะคะ แต่เราขายแบบเรียวๆให้เห็นเลยว่าแบบนี้เลย รอบคันกันหน่อยนะคะ รถของเราค่ะเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ มั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ พอรถครบสัญญาปุ๊บก็เข้าโกดังเราเลย เอามาขายแบบอย่างเงี้ยเรียวๆเลยนะคะ ไปค่ะ มาดูส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะคะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงเช่นเคยนะคะ 83,862 กิโลค่ะ ภายในนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบเพิ่มเสียงลดเสียง เชื่อมต่อบลูทูธอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาแบบนี้เลย เป็นเบาะหนัง เป็นโทษค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะ ทำความสะอาดไม่ยากค่ะ กุญแจก็2ดอกนะคะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบเลยนะคะ ท่านใดมองหารถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ ต้องจัดแล้วเลยค่ะ นี่เลย กว้างๆนะคะ มี liner แล้วเรียบร้อย วันนี้เอ็มให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ กับรถ Toyota Hilux Revo 4 ประตู วันนี้ราคาพิเศษนะคะ 429,000 บาทค่ะ 429,000 บาทนะคะ ต้องมาจับจองกันแล้วนะคะ เลขไมล์น้อยแบบนี้ 86,000 นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น 2.79% นะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลย หรือว่าท่านใดบอกว่ามีผ่อนน้อยกว่านี้ไหม ระยะการผ่อนมีแบบ 3 ปีไหม จัดให้นะคะ 3 ปีก็มีนะคะ ได้หมดเร็วๆนะคะ หรือบอกว่า ซื้อสดได้ไหม ซื้อสดได้นะคะ ราคานี้เรารวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกับเราก่อนนะคะ รถของเราค่ะอยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ปักหมุดเลย รถดีเด็ดออโต้นะคะ ย้ำราคาอีกครั้งนะคะ 429,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะคะ เลขไมล์ 86,000 นะคะ นี่ก็ผ่อนประมาณ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะทำมาหากินได้เลยสบายๆเลยนี่เก็บของ ใส่หลังคาใส่ผ้าคลุมอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ยางก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วปี 2021 นะคะ ใช้ได้กันอีกยาวๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใด อยากดูรถอะไรเพิ่มเติม หรืออยากดูรุ่นไหนนะคะ แจ้งเอ็มได้เลยนะคะ ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ MRDD ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ